เหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาโอนที่ดินอีกแล้วนะคะ
ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลออกโฉนดออกหมดทุกแปลงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอนกันเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะนำส่งนะครับ
แต่ละคนก็จะมีใบเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะ มาจากต่างประเทศก็ใบก็รออยู่ที่ย่านกแล้วนะคะ
ค่ะเรียบร้อยหมดทุกแปลงแล้วค่ะ
อืม
ของไม่ว่าจะเป็นมังกรมิเกลแลนด์แล้วก็ลิมามังกรมิเกลแลนด์ออกโฉนดออกแปลงย่อยหมดทุกแปลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ใครที่สนใจที่ดินที่พิษณุโลกก็ยังติดต่อมาได้นะฮะ
ค่ะทั้งบ้านทั้งที่ดิน
แล้วเรากำลัง
เออทั้งบ้านทั้งที่ดิน
เปิดโครงการใหม่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
หลังบ้านมังกรมิเกลใช่ไหมย่านก
<laughs> ใช่ค่ะค่ะ โซนแรกเลยจะเปิดประมาณ59หลังก่อน
ครับ
59หลัง
ค่ะโซนแรกก่อนเลยค่ะ <laughs> ก็ติดต่อช่อง MAYDAY STORY ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เมย์จำได้ไหมเนี่ยชุดเนี้ย
จำได้
จำได้
เมย์ก็ว่าคุ้นๆเจอกันวันแรก
มาเจอย่านกครั้งแรกย่านก
ครั้งแรกในชีวิตที่เรา
เจอกันวันแรก
ใส่ชุดนี้
เจอกันไงย่าใส่ชุดนี้ไง
ใช่
<laughs> ยังใส่ได้อยู่นะคะ
<laughs>
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนโครงการมังกรมิเกลแลนด์นะคะขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็บ้านสวนอุดมสุขด้วยนะคะที่ทุกท่านเมตตาให้การสนับสนุนนะคะขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่
สวัสดีครับ
อ่า
ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลคะฮัลโหลคุณหมออยู่ไหมคะเป็นจองคิวค่ะวันนี้จะไปหาคุณหมอค่ะ อ๋อว่างบ่ายสามฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้ยินเสียงเลย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลอีกรอบค่ะมิเกล
มิเกลคุณหมอพูดอะไม่ได้ยินเลยต้องฮัลโหล ฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหลเออฮัลโหล
ฮัลโหลหน่อย
เลยแล้ว
เลยหูเลยหู
เลยแล้วลูก เลยหูแล้ว
ฮัลโหล อ่านัดคุณหมอบ่ายสามค่ะ
มิเกล
ฮัลโหลค่ะ
เอากระเป๋าขึ้นได้
ฮัลโหลขอบคุณครับ
ขึ้นได้
ไปแล้วอ่ะดูนะ
เอาแม่ให้
FC ดูนะครับ เขาจะปีนได้ไหม
คุณอ่ะแม่ขอ
ได้ค่ะ
มิเกลใครสวยยกมือขึ้น
แม่ขอ
มิเกล
อ่ะฮัลโหล
ใครสวยยกมือขึ้น
กิ้งฮัลโหล ฮัลโหลกิ้งฮัลโหล ฮัลโหลเออเออใคร
ดูคุยดูคุย
ค่ะ
คะ
คุย
มิเกลครับใครสวยยกมือขึ้น
อ่ะ
คุยจะคุย
ยกมือได้ไหม
ใครสวยยกมือขึ้นค่ะ
ก็ไม่ได้ยินฮัลโหลก่อน
ยกมือ
ยกสองมือ
โอ้ยไหนเรา
ยกมือขึ้นค่ะใครสวยคะ
ใครสวยยกมือขึ้น
นี่มิเกล ยกมือเร็ว
อืมฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกี้ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยฮัลโหลใหม่ แม่ขอ
จะเอ๋
อ่ะแม่ขอ
อ่ะเอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายหน่อย
อ่ะแม่ให้ อ่ะแม่ขอพี่เหน่งดูแม่ขอขอบคุณครับอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ดู
แม่ให้
เกล
อ่ะแม่ขอ อ่ะพี่เหน่งแม่
ขำมิเกล ไปไหนอะลูก
ไปไหนลูก
ไปเที่ยว ไป
ไปสองครึ่งลูกค่อยออกไป
ไปไหนครับลูก
ฮัลโหลค่ะเออคุยคุย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
อันนี้เขาชอบแบบนี้สีนี้
เออกดเลข
ฮัลโหล
กดเลขด้วย
ฮัลโหลค่ะ
กดเลขด้วย โอ้ยเด็กฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
คุณหมอคะฮัลโหล
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลคุยเอาคุย นั่นแหละอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะจ้ะ
จ้ะ
มันเลยแล้ว
เลยเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
คุยกับใครครับ คุยกับใครครับ
ฮัลโหล
ผมคุยกับใครครับ โอ้ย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 
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ยคุยกับใครครับ
เปี้ยง หายแล้วค่ะเอาใหม่ค่ะโอ้โหโดน
เพี้ยง
ค่อยๆดิ เอาใหม่ค่อยๆมันนั่ง ยกเลย ค่ะ ดิ ค่ะดิ
ขอหน่อย มิเกลพ่อขอหน่อยเลย ขอหน่อย
เอาแม่ขอ เอาแม่ขอ เอาแม่ได้ได้ได้แม่ขอ เอาแม่ขอ เอาแม่ขอ
มังกร เปลี่ยนเสื้อ
เอาแม่ขอ
พ่อขอหน่อย เนี่ยนม กินละ
ถึงบ้านแล้วครับ สนุกไหมลูก ไปไหนกันมา พี่เกลดูง่วงนอนเชียว มังกร สวัสดีค่ะ ไปไหนกันมาคะ ไปเที่ยวมาเหรอ เที่ยวแต่เช้าเลย ไปไปไปเล่นข้างในบ้านกันแดดร้อนแล้ว ดู
ช่างซ่อมช่างซ่อม ช่างซ่อมรถ
คนหนึ่งก็นักปีนเขาคนหนึ่งก็ช่างซ่อมรถ เมื่อกี้ล่วงลงมาจากโซฟาสองตลบ
เนี่ยแค่นี้กระจอกมากเลยเนี่ย นักปีนอ่ะ
นักปีนเขาอะ
ก็ไม่นั่นนะนิ่มนิ่ม นิ่มยวบเลย
ทักทายเพื่อนด้วย
ใครยุ่มใครก่อนนะตัวน้อยหรือตัวใหญ่อะ ผัดกันยุ่มหรือ ตัวน้อยก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ
คุณไม่มากันเหรอ อ๋อ ไปอีกเหรอ ไปรอบเย็นเหรอ ยังไม่มาเหรอ แล้วถ้าจมูกน้องหายใจ และตุ่มอะไรขึ้นอีกแล้ว
แพ้ยาก
โอ้ไปเล่นกับเขาไม่ได้น้องไม่ได้ใส่รองเท้าลูก เดินไม่ได้
อ้าม
เดินไม่ได้ครับคนมาแล้วเดี๋ยวเปื้อยมาแล้วใช่ไหม